เดี๋ยวคุณป้าร้องเพลงให้ฟังไหมลูกเอ้ย
อ เขาบอกว่าทำไมอาตุยสวยจังเลย
อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนสวยไหม
จริง สวยค่ะ
ใช่ ก็เมื่อก่อนสวยขึ้นค่ะพี่เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นอยู่โบรเลย
เออ พอแล้วลูก
ก็เดี๋ยวนี้อยู่สวยใช่ไหม
ค่ะ
จ้า
เออโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นตะกร้านี้นะ
ฮะ เอาเอาเอามาสคอก่อนเหรอเอาอะไรเอาวันนี้เอาที่ทุกคนต้องการใช้ก่อน
จ้า
เนาะเดี๋ยวก่อนละกันแต่ว่าตะกร้ามาอย่างนั้น มาแล้วเหรอ สวัสดีนะคะทุกคน
เออ
เออสวยขึ้นเยอะค่ะสมัยก่อน
หาเบบีอ่ะ
อ๋อจะไปหาเบบีเหรอคะ
ไปเลยลูกทางนั้นเลยค่ะ
มามาลูกมาอ๋อไปทางนู้นได้
มาค่ะคุณอ
เอ อ
ขึ้นตะกร้าแล้วค่ะ
า คุณอารู้ใช่ไหมคะว่าถ้ามาช่อง
ตะกร้ามาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้ว
นี้
มันทำไม
คุณอาก็ต้องแบบว่าโปรที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองต้องเป็นโปรที่แบบว่าเขากล่าวลือกระหือกันทั้งเมืองค่ะคุณ
หนึ่งตะกร้าใช่ไหมคะ
ฉันดูมาหลายวันแล้วพี่บูม
อา จ้า
อาตุยแล้ว
แล้ว
พวกเรานะมีเวลาหนึ่งตะต้าหนึ่งตะต้า หนึ่งตะต้าเราจะให้พี่ๆดาราปิดการขายได้ห้านาที
เออ
ที่แบบพี่กระเมทำไปสิบล้าน
ฮา
ใช่
ยเก
น่าละสิ
เอาเอาเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เออโอเค
ค่ะ
คือว่าเออต้องเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยค่ะตะกร้าขึ้น
ราคามาหรือยัง
แล้วตึกล้ามายัง
ยัง
มาแล้วบูมจับเวลาห้านาทีให้อาตุยค่ะ
บูม
ได้จ้ะ
อ่ะอันนี้นะคะมันก็เป็นของที่ทุกๆคนเขาซื้อกันอยู่แล้วนะคะใครเป็นแฟน พี พี โบทานลิปครีมนะคะ
เออ
ครีมที่แบบออกแบบมาสำหรับคนที่อายุสี่สิบขึ้นไปนั้นแต่ว่าน้องๆซื้อไปให้คุณแม่ใช้กันเสร็จแล้วหน้าคุณแม่สวยเลย
ค่ะ อ่า
น้องๆก็เลยดอยของคุณแม่เออแล้วก็เอามาใช้กันเองเยอะมากแต่อายุยังน้อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะออกแบบมาสำหรับคนวัยสี่สิบบวกคนวัยสี่สิบบวกปัญหามีอะไรบ้าง
เออ ค่ะ
จ้ะ
อ่า
เออเส้นริ้วเส้นรอยนะแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปื้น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 ตรงนี้นั่นเอออยู่ตรงเนี้ยเป็นแผนที่ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมี
เออ
ผิวไม่มีนวลสาวไม่มี
ค่ะ
เออ
น้ำไม่มีนวลเออเหลือไม่เหลือนวลสาวนะคะฉะนั้นอันเนี้ยเราขายกันอยู่แล้วนะคะกระกระปุกละ
จ้า
หนึ่งพัน บาทเราทำโปรไว้ค่ะพี่ไปดูได้เลยที่ช่อง Swiss Lab Thailand Pure Plus Thailand สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ตัวนี้โอเค sorry
บาทสองกระปุก
ซื้อมาตะกร้า
ฮะ
แต่
เดียวเนาะ
แต่ที่นี่คือไลฟ์ของเธอใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวรอตะกร้านี้
จ้า
อีฉัน
ลงก่อนนะ
กดตอนนี้เลยนะใครกดตอนนี้อีฉันให้อีกหนึ่งกระปุกไปเลยเป็นสาม
สามกระบอก
สามกระปุกสี่เก้าเก้าจริงๆแล้วทุกคนจะซื้อได้แค่สองกระปุก
สี่สิบ
ฮะ ตอนนี้เหลือสี่สี่เก้าละ
อ๋อ
บ้านเธอมีคูปองเหรอ
ใช่มีเยอะเลยค่ะ
มีค่ะ
ไฮ
ใช่ค่ะ TikTok อยู่ตรงนั้นค่ะ
ทุก ไหนคะกราบ TikTok มากเลยนะคะจะลำเชิญพระขวัญให้วันหลังนะคะเอ้ยนะคะทุกคนคะสี่สี่เก้าเหรอใครได้สี่สี่เก้าบอกคุณอาหน่อยเร็วนะคะ
เอ้ ย เออ
มัสคอคือตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ค่ะทุกคนคะสี่เก้าเก้า สองกระปุกแต่ทุกคนได้ไปสามกระปุกนะคะเฉพาะในไลฟ์น้องเจนนี่นะคะทุกคนนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องขอบคุณ TikTok เอาคูปองมาลงนะคะเหลือ้แค่
ได สี่สี่เก้า
สี่ สี่สี่เก้าจริงเออมีคนซื้อไหม
ซื้อเยอะเลยหมามี
เออนะถ้าว่าเขาซื้อกันอยู่แล้วไอ้บูมฉันเกรงเลยฉันเกรง
ค่ะ ไม่คือ อยากเกรงแม่แบบปล่อย feel เหมือน
โอ้ยไป
feel เอามาบอกพี่บอกเพื่อนบอกน้องบอกฝูงอย่างนี้เลยอาตุยอาตุยมันขะไม่ต้องขายอ่ะเหมือนเอา
เออ
เฮ้มือ
มาเล่าให้ฟัง
เฮ้มือจีบแล้วนี่ตอนนี้เออหายเกรงนี่เฮ้นี่
เนี่ย อ่ะนั่นแหละค่ะอาตุย
น่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนคะมันก็เป็นอันที่เขาเราขายมาแล้วแปดเดือนได้แปดแสนกระปุกอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ส่วนครีมสวิสแลบฝาสีเงินใช่ไหมล่ะก็ขายใน TikTok ใน TikTok อู้ดีอยู่แล้วเนาะยอดขายมันโชว์อยู่นะเออในสามปีอ่ะเราขายไปหกล้านชิ้นแต่
อ่า ค่ะ
โอ้โห
เออแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่นะคะตัวเนี้ยแปดเดือนแปดแสนกระปุกนะคะแต่เขาซื้อกันมาตั้งนานแล้วทุกคน
เออ
สองกระปุกสี่เก้าเก้าเฉพาะใน
อ่ะ
อืม
ไลฟ์พี่เจนนี่นะคะเอาไปอีกอันนึงเป็นของขวัญจากคุณอานะคะ
เออ
โอ้โหตุย
เออ แถมก็เออดีไหมดีไหมลองเล่นเนื้อครีมดูไหมเธอเดี๋ยว
โอ้ ได้ค่ะ
จ้า
ฉันทาให้ดูฉันแต่ง
ราคาลงไปอีกเหลือ สี่ร้อยเก้า บาทครับ
อ่า
ว้าย ทำไมมันยิ่งลงยิ่งลงอ่ะสามกระปุกสี่ร้อยเก้าบาทหารสามดิเอาพี่เจนนี่ลองนะลูกเอ้ยเฮ้นี่อ่ะมาลูกลองไหมลูกเออนี่เป็นได้ทั้ง
ใช่ โอ้โห
day cream night cream แล้วก็ eye cream เลยค่ะทุกคนนะคะ
ทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
เอออะไร
อาตุ๋ยใช้ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเพราะว่าตอนนี้อายุสี่สิบเก้า
เออ
คือว่าตอนนี้อายุสี่ห้าปีหน้าห้าสิบไง
ว้าย
ก็เลยทาครีมนะคะนี่ทาเป็น eye cream ดูดินี่ฉันแต่งหน้าแล้วนะดูฉันทาทับลงไปนี่คุณสามารถทาเป็น day cream night cream eye cream เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะเป็นไงเนื้อเนื้อเป็นไงเธอ
เลิศ หนูไม่เหนียวไม่เหนียวเนี่ยนะ
ไม่เหนียวใช่ไหม
คนที่เหมาะที่จะต้องซื้อเลยอ่ะ
ไม่เหนียวค่ะแล้วรู้สึกว่ามันซึมเร็ว อันนี้มันต้องซึมเร็ว
ซึมเร็วนะคะ
ถ้าสมมติสมมติหนูสองคนเนี่ยแบบนอนกันน้อยมากเนี่ยหนูควรใช้กี่เวลาบ้างอะ
ฉันเห็น คือเช้าเย็นแล้วทำไมพวกอาเนี่ยถึงเติมทับเครื่องสำอางได้เลยเพราะบางคนอยู่ที่ออฟฟิศไง
จ้ะ
อืม
แอร์ลงงั้นหน้ากร้าน
ค่ะ
อ่า
เออเขาก็เติมทับเครื่องสำอางแบบนี้ดูหน้า gloss ไหม
แต่อาหน้าสวยมากโอ
ไอขอบคุณค่ะเนาะอืมเนี่ยค่ะทุกคนดูค่ะคือเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะไม่ทำรองพื้นไม่ทำ
้ ค่ะ
makeup คุณพินาศนะทุกคนจ๋า
เออเขาบอกว่าอาหน้าเด็กมาก
นะคะ ขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณมากค่ะน้องค่ะแล้วก็อันเนี้ยถ้าไปดูที่ Pure Plus Thailand กับ Swiss Lab Thailand ตอนนี้สี่เก้าเก้าได้แค่สองแต่ว่าที่นี่ได้ไปถึงสามทุกคนกดให้ทันค่ะเพราะโปรนี้คือที่สุดเท่าที่เคยมีผลิตภัณฑ์นี้มาเลยนะคะเราไม่ได้ลดแบบนี้ที่ไหนสวยอยู่สวยนะน้องเศร้าอันนี้พูดเอง
อ่ะ อืม อ่า
สวยมากค่ะคุณอานะคะขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะกดซื้อไปให้ทันด้วยนะคะสองกระปุกสี่เก้าเก้าตอนนี้จ่ายแค่สี่ร้อยเก้าบาทเหรอ
ใช
เหลือร้อยสามสิบหกบาท
่ค่ะ
ฮะ
สี่ร้อยสามสิบหก
ตกตกเหลือร้อยสามสิบหกบาทหนึ่งกระปุกเหลือ
อ๋อ กระปุกเหลือร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบหก
เหลือร้อยสามหกไฮ
อยากจัดโปรขวดเนาะถ้าได้แบบขวดเดียวอย่างเงี้ย
ฮะ อะไรนะ
ขวดเดียวนี่น่าจะสะใจ
โอ
เออ้ไม่มีกระปุกเดียวเหรอครับโปร
แล้วกระปุกเดียวแล้วถ้า
มี มีแบบ
ให้ลองอ่ะได้ไหมลูกค้า
ได้ราคานี้แล้วคือแบบแตกเลยก็แตกเลยอะ
จริงเหรอมีเป้าใครอยากได้พี่นุ่นมา
ขออ่ะ
หรือว่าแตกเลยอะ
กลางคืนมาสวิสแลบค่ะส่วนอาตุ๋ยพาพีพีมาแหละตัวนี้เพราะว่าครีมตัวนี้มันเป็นไว้สำหรับสี่สิบบวกคนอายุเยอะที่ใช้
เออ เออ
จ้ะ
ครีมเดิมแล้วมันไม่รอดแล้วอ่ะ
อืมเข้าใจค่ะ
มันต้องเปลี่ยนครีมให้มันแบบว่า หนักหน่วงขึ้นนั้น แล้วก็ปัญหามันก็จะได้แบบว่าค่อยๆดูแบบคลี่คลายลงไปค่ะทุกคน
เข้าใจ อ่ะหนูให้กดอีกสามร้อยกระปุกสุดท้าย
อ่าสามร้อยเซตสุดท้ายค่ะ
มาค่ะ
เออ
ทุกคนค่ะนะคะตอนนี้เหลือสี่ร้อยเก้าบาทจริงๆว่ะ
ใช่ถูกมาก
จริงค่ะคุณอ
เออ
คนดูขาแปดหมื่นกว่าคนนะกดไป
า
ค่ะ
คนละหนึ่งเร็วๆขออีกสามร้อยคนเท่านั้น
เอ
จ้ะ
นะคะได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
อ ใช่เป็น day เป็น night เป็น eye
เป็น day เป็น night เป็นไอ
ใช่ทาตาก็ได้ค่ะ ตรงริ้วรอยไงใต้ตามันชอบมีเยอะหางตาอย่างเงี้ย แล้วก็พวกเคิร์นไม่ค่อยนอนเลยมันก็ดูโรยแต่ว่าตัวนี้มันจะปลุกผิวให้ดูฉ่ำๆนะ
โอ้
อ่
โอ้
น้องเออ
าเออ
โอ้คุณอาปลุกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเล ยอย่างนี้แหละค่ะคุณอาชอบคนชอบขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงเหรอคะ ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ลองได้ค่ะลองเลยค่ะมา
อ่ะสาวเฮยอย่าไปเรือนเพื่อนใครมาเรือนอย่าพึ่งแรงไหล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แลมันที่มันยีแรงกับใครถ้าไม่แรงไหลมันก็หลบไปเองเฮ้เบอร์บ้านเธอคนเยอะนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะวันนี้น้อย
เฮ้ย
เออวันนี้น้อยแล้วนะทุกคนนะเออ
ต้องเจอแรก
ฉันมาแล้วเบอร์วันนั้นนะเธอสงสารเธอมาก
ๆมั่วแมทเลย
เฮมั่วแยงหมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เรียบร้อยดีมากๆเลยอะตุยสวยไม่หยุดเลยอะ
ใช่ นี่ค่ะเรามีระบบจับคิวแล้วค่ะทุกคน
เลิศมากอาดีใจด้วยกับทุกคนทุกฝ่ายเลยเพราะอารู้ว่าทุกคนทำเต็มที่เพื่ออยากให้ทุกคนได้
ขอบคุณ
จ้ะ
มาจริงๆอ่ะแหละนะแต่ว่ามัน่ก็เรียงลำดับมาเนาะ
ใช โอ้ดารามาบ้านหนูก็ดีใจ
เออ
ใช่ไหมหนูดูอาตุยตลอดทุกเรื่องเลยเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรนะม้านิลมังกร
เออก็ใช่ เต็งตุเลงตุคุณคะ
นะ
คุณไอ้พ่ออภัยอาว่าไงลูกสาว
จ้ะ
ค่ะ
เฮยอย่าไปเรือนเพื่อนใครมาเรือนอย่าเพิ่งแรงไร
เอ๊ะ เฮ้ย
แรงมันที่มันฮีแรงกับใครถ้าไม่แรงไรมันก็หลบไปเอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่รับหนูเข้าค่ายร้องเพลงด้วยนะหนูอยากออกเทปไหม
ค่ายทหารต้องการพอดีค่ะ อ่ะร้อยคนสุดท้ายไป
ว่าจะหนึ่งร้อยคนสุดท้ายค่ะ
ร้อยคนสุดท้าย อาตุยขายกี่ตัวคะวันนี้
วันนี้เหรอคะที่นี่เหรอ
เออ
อ่าเอามาหลายตัวอยู่นะทันไหมอ่ะ
อ๋อได้อีกตัวเดียว
ได้อีกตัวหนึ่งเหรอเออเอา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 มาอะไรดีอ่ะ
อ่าตุยเอาอะไร มาคอมาคอ
เอามาสคอ
ได
โอ้ยอยากอุ้มน้องเหรอใช่ใช่
้ เอาหนูไปนั่งตรงนู้นไปเดี๋ยวน้องมาอันนั้นหญิงพาเข้ามาเลยค่ะไม่เป็นไร
ไป อุ้มน้อง
อาตุยขายมาคอหน่อยคุณอยากได้
ใช่ใช่มาสคอ
จ้ะ
อันนี้หนูค้างตะกร้าไว้ก่อนค่อยสรุปยอดให้
หน่อยแล้วกันอันนี้ ได้เลยค่ะลูกอันนี้สามกระปุกเนาะมาสคออยู่ไหนอยู่นี่นะคะ พี พี Liftology Neck Tag นะคะเดี๋ยวอาจจะโชว์ให้ดูนะคะเออนี่เป็นแปะแปะแบบนี้
อาจจะอยู่ท่าไหน
อ๋อหนูก็แปลกใจอยู่
เออ
หนูก็ว่าอยู่
ฮันแลเวลาเธอมาร์กอ่ะเธอสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้
มาค่ะคุณอา
คือว่าลูกค้าดูแลผิวหน้าตัวเองอ่ะจนหน้าเด็กนั้นแบบว่าหน้า
จ้ะ
baby แต่คอ senior เฮแกะไม่ออกนี่ไฮ เฮแกะยากนี่ ยังเปรตเลยใจอ่ะ
อันนี้น้ำมันคุณอา
ตะกร้ามาแล้วบอกนะจ๊ะ
เอาเอามานะจ๊ะ
ได้ไหนวะ
พี่บูมมันเป็นอย่างนี้ค่ะลูกนะอ่ะ
จ้ะ
มันจะต้องแบบใช้เซรั่มนะคะทาเซรั่มให้ทั่วลำคอให้เซรั่มเยอะเลยแหละเนาะ นี่นะคะ
วิมาร์คคอเหรอ
อะไรลูกเออมาสครั้งแรกในเมืองไทยค่ะพี่
ไม่เคยได้ยินเลย ปกติเท่าไหร่คะ
ปกติ หนึ่งพัน บาทนะคะทำได้ สี่ ครั้งนะคะลูก
จ้ะ
วันนี้โปรโมชั่นเหลือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
จ้ะ
แต่แต่เดี๋ยวก่อน มันคือ สอง กล่องใช่เอ๊ะกี่กล่อง
กล่องเดียวกล่องเดียว
อ๋อกล่องเดียวอ๋อหนึ่ง <laughs> ตกใจ มันคือกล่องกล่องละพันบาท
เราต้องทำยังไงคะ
อ่ะเนาะหนูลอกหนูต้องอ้าออกมาลูก อ้าแล้วลูกก็เป็นไงคะ เอาแผ่นพลาสติกออกค่ะ
เออ
นี่แผ่นทาทานี่ก่อนทาเซรั่มก่อนที่
ทาเซ
ภาษี
คอ
รั่มที่
คืออะไร
พี่บอพี่บูมเดี๋ยวอาตุ้ยทาให้
คอ
ทำเลยจ้ะ
ก็คือตรงเส้นที่เป็นลึกๆ ตรงเส้นที่เป็นมันลึกอยู่นะคะ แล้วก็ตรงเหี่ยวตรงรอยพับ ตรงรอยย่นทั้งหลายของเราอุ้ยเก่งเลี้ยงน้องเหรอลูก
เลี้ยงน้องดูเลี้ยงน้อง
โอ้ โอ้โอ้
อุ้ยน่ารัก
ดีจังเลย พี่เขารักน้อง พี่เขาเลี้ยงน้อ
รักมากอืม
งนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้เป็นมาร์คคอช่วยเรื่องอะไรคะ
คือเวลาที่น้องๆอ่ะดูแลผิวหน้าจนหน้าตึงกันค่ะทุกคนแล้วคอมันเหี่ยว หน้า baby แต่คอซีคอ senior แล้วว่าลูก
ใครคอเหี่ยวมา
เออ ลูกเอาพลาสติกออกก่อน
เออ ใครคอเหี่ยวต้องกดแล้ว
เออเอาตรงนี้ตรงกลาง
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่
ใช่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วเราได้รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรม
จบ
แล้วหนูทานเลยใช่ไหมจ๊ะ
นานาชาติจากจากจากจะแปะได้เลยลูก
โอ้โห ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
แปะตรงเส้นคอนะคะทุกคนเส้นที่มันลึกๆเออนั่นแหละ
อืม
เออไอพวกเส้นคอที่มันลึกๆอะค่ะ แผ่นเนี้ยมันได้รับรางวัลนวัตกรรมนานาชาติจากแคนาดาแล้วก็โปแลนด์ค่ะทุกคนเหรียญทองเลยนะ
เออ
คือเส้นริ้วรอยที่ลึกที่ตรงเส้นคอทุกคนแปะมันไปค่ะ บางคนอะหน้าเด็กมากเลย แล้วพอเปิดคอออกมามันฟ้องอายุจริง
จ้ะ
เออหน้าแบบสามห้าแต่คอตะโกนห้าสิบห้าสิบห้าสิบแบบนี้เออแล้วก็ตัวนี้ค่ะช่วยให้เส้นเหล่านั้นแลดูลดเลือนลงไป
โอ้โห
ผิวมันแลดูยกกระชับขึ้นค่ะทุกคนใช้ครั้งแรกเดี๋ยวแปะไว้สิบห้านาทีลูกนะคะใครคอเหี่ยวแล้วเนี่ยแปะสัปดาห์ละสองครั้งค่ะทุกคนหน้าทุกคนตึงอยู่แล้วอารู้นะคะแต่บางคนมีปัญหาคอเหี่ยว
จ้ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมแปะแล้วทำโน่นทำนี่ได้
อีกสามนาทีไป
อีกสามนาทีค่ะอาจ๋
เนาะ
กดเลยกด
เอ
า
เล
อทำนู่นทำนี่เลี้ยงหลานเอาอะไรคะลูกโอ้โหโอ้โหเสียมาให้กำลังใจโอ้โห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 เอาว่าไงคะว่าไงคะเอา
ย ใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองคอเหี่ยวนะ
พี่ยูจินคอเหี่ยวยัง อืม
จิ้มไปเลยนะคะ วันนี้อาตุยมาทำให้ดูถึงบ้านเลย แล้วอาตุยจะแกะตอนไหนคะ
ใช่นะคะ อาเนี่ยแปะเอาไว้สิบห้านาทีสำหรับคนที่ขี้เกียจ
ได้สิอา
อ๋อ
แต่ถ้าคนที่ชอบอะแปะไว้เกินได้ส่วนใหญ่ลูกค้าแปะไว้เกินแล้วตรงบริเวณคอเนี่ยไอแผ่นผืนมาร์กเนี่ยมันจะนำส่งสารอาหารลง
อืม อ่า
จ้ะ
ไปพี่ล้ำลึกในแบบว่าช่วยให้ประสิทธิภาพมันเต็มประสิทธิภาพของเขานะคะดังนั้นไอเส้นที่ลำคอเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยสี่ครั้งคุณผู้ชมจะเริ่มเห็นแบบว่าเส้นเนี่ยมันแลดูตื้นขึ้นแล้วนะคะ
อ่า
จ้ะ
นะคะ คิดว่าวุ้นเส้นเหรอคะอาตุยและอาตุยนะคะอาตุยเองจ้าทุกคนค่ะวันนี้นะคะเอามาตะกร้านี้สำหรับคนที่ บำรุงผิวหน้าได้ดูเด็กนะคะ แล้วก็ผิวคอเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าแก่อะเธอเข้าใจ
โอ้
จ้ะ
ไหมแล้วก็
ใช่ค่ะอาจ๋า
เหลือสามเจ็ดเจ็ดเองค่ะ
สุด ฮะ
เหลือแค่สามเจ็ดเจ็ด
ตอนนี้หนึ่งกล่อง หนึ่งพัน บาทอาก็ลดให้ทุกคนเหลือเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่ถ้าใครกดตอนนี้โดนคูปองไปเหลือแค่ สามร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ ตกเหลือทำมาสคอแบบเนี้ยไอโอเต้นได้เลย เดี๋ยวก่อนแปะแปะไปเออเออนะเต้นเบาๆได้เต้นอ่อยๆได้ แต่ว่าเต้นแบบว่า
รุนแรงไม่ได้ใช่ไหมครับคุณอา
เต้นสู้กับเขาเออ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 เต้นสวยๆอ่ะเชิบเชิบเออเออเออแบบนี้ได้ค่ะทุกคนทำกับข้าวเหตุเธอหลานแลอยู่นั่นเออหลานมองอยู
อ่ะ ร้านแรก่ ร้านแรกอยู่ร้านแรกอยู่อ่ะทุกคนจัดกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยค่ะมาคอราคานี้ไม่เคยให้ใครใช่ไหมคะคุณอา
ได้ ไม่มีไม่มีค่ะไปดูได้เลยที่หน้าไลฟ์ร้านคุณอาตอนนี้นะคะ Swiss Lab Thailand Pure Plus Thailand ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม เอ๊ะ
หลัก
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมห้าร้อยเก้าสิบเก้าเออห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ที่เนี่ยเหลือ
ร้อยเก้าสิบ ใช่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ใครซื้อได้ไม่ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ทุกคนโชคดีกันแดดเหรอคะกันแดดเดี๋ยวรอพี่นุ่นวรนุชนะคะ
อ่า
ไอ้
เอาพี่นุ่นอ่ะเขาไม่เคยถือของที่เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
หุยตื่นเต้นอ่ะพี่นุ่นสวยนะ
เออ ใช่แล้วฉันน่าจะเป็นลมมันพอเขาแบบว่าเขาจะมาช่วยฉันนั่นเขาว่าอาตุยอาตุยไปที่เอ่อเจนนี่ไหมครับบอกว่าไปเขาเข้ามาเขาแบบเขาอยากมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมขอบคุณ หวังว่าสวิตแลบอาจจะพิจารณาบูธพวกเราสักนิดนึงนะคะ
อ่าคือว่าเดี๋ยวต้องไปสอบถามรายละเอียดที่ไหนคะ
อ่ะที่เจนนี่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอไม่ถามที่พี่กันเหรอ
ไม่ค่ะตรงนี้ได้เลย
นี่มันจับเวลาฉันอยู่ปะ
อ๋อเดี๋ยวจบเวลาเดี๋ยวค่อยขายค่ะ
เออ
เออ
หมายถึงว่าค่อยขายบูธ
อ๋อเออนะ
ขายของก่อน
นะคะอ่ะ
เออขายของก่อนนะตอนนี้
ทุกคนจ๋าใครกดได้เท่าไหร่กดบอกได้เลยนะคะ
ค่ะนะคะเอ่ออาคะมีคนทำไมคะอุ้ยอ่านไม่ทันคนคนอ่านคนเขียนมาเยอะเลยเนาะ
อาหน้าเด็กค่ะเอออาอาตอนนี้เวลาหมดแต่หนูให้อาขายอีกสามร้อยกล่องสุดท้ายเออ
พิมพ์ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สามร้อยเซตสุดท้ายค่ะอาครั้งแรกในเมืองไทยแล้วก็อาก็เชื่อว่าในไลฟ์น้องเจนนี่ยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ประเภทนี้มาจำหน่ายแล้ว
ถูกต้องไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่าอาทำเป็นเจ้าแรกนะคะสำหรับอันนี้ใช่แต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ทำยากสำหรับใครที่คอเหี่ยวกว่าหน้าไปแล้วทุกคนไม่ต้องเสียใจมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราทาครีมบำรุงหน้า
เออ
จ้า
แต่เราจะเอาครีมบำรุงผิวหน้านะคะมาทาที่คอเพื่อให้คอที่แก่กว่าไปทันผิวหน้าที่ดูเด็กอะค่ะทุกคนมันทำยากตรงนี้ลิฟต์ด้วยเซรั่มแล้วล็อกด้วยแผ่นมาสก์พี่เจนนี่มัน้ถึงได้ทำประสิทธิภาพได้มากกว่าการใช้ครีมไงเนาะ
โอ
คอเป็นเส้นทำได้ไหมคะ
แล้วก็ เบอร์อีฉันเป็นเส้นเส้นรอยพับที่คอเพราะพวกเรากดมือถือเยอะก้มแบบนี้มันจะยิ่งเป็นหนักนะคะเราคนอายุยังน้อยเนี่ยเขาก็เป็นกันเส้นลึกตรงนี้รอยพับพี่เจนนี่นะคะ
เออ
ค่ะ
คอดำ แล้วหน้าเนี่ย มันลอย
อืม
ตรงเนี้ยความกระจ่างใสของผิวลำคอ
ไม่ต้องไปจิ้มแล้วค่ะ กดของอาตุยไปได้เลย ไม่ต้องไปจิ้มคอแล้วเจ็บ จิ้มคอโคตรเจ็บ เจ็บกว่าหน้าอีกนะคะ
โอ้ โหเหรอใช่ไหม
จริง เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่มันไม่ใช่เป็นตึงๆแบบ
จริง
อ่า
หน้าไง เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
ใช้ของอาได้เลย มาร์กได้เลย มาร์กได้ทุกวันเลยค่ะ
เออจริงๆแล้วสองครั้งละสองอาทิตย์ละสองครั้งแต่อยากมาสทุกมันก็มาสได้ค่ะเพราะว่าวันนี้ทุกคนซื้อไปเนี่ย
อืม
ตกครั้งหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
อ๋
ถ้าไปนอนส
อืม
อ
ปาใช่ไหมใช่ไหมเพราะเหลือสามร้อยกว่าบาทป่ะตอนนี้เออผ่าน้สี่ดูสิคะทุกคนเหลือร้อยกว่าบาทถ้าเราไปนอนสปาหน้าเป็นพันไอ้ไปสปาคอเนี่ยเป็นพันๆนะคะแต่ว่าอันเนี้ย
โอ
สี่ร้อยกว่าบาททุกคนได้ถึงสี่ครั้งแล้วในสี่ครั้งเนี้ยหลายๆท่านอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าเนี่ย
จ้ะ
กลับมารีวิวให้แบรนด์แล้วนะคะว่าเฮ้ยชอบมากคือเดี๋ยวคุณกดวันนี้ของน้องไปเนาะ
จ้ะ ค่ะ
หนึ่งกล่องรับรองนะว่าจะต้องกลับมาซื้อ อา สองกล่องสี่กล่องหกกล่อง
อ่าร้อยกล่องสุดท้ายค่ะ
หนึ่งร้อยกล่องสุดท้ายในไลฟ์เจน้นี่นะคะอีฉันมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะแต่ว่าโอ้โหดูสิเขาจัดคิวเนาะบอกคนมากันเยอะทั่วฟ้าเมือง
เย
ค่ะ
ไทยดารามาเยอะมากจริงๆนะคะก็ได้โอกาสก็วันนี้แหละทุกคนนะคะหนึ่งร้อยกล่องสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ
เออ ใครอยากมาร์คคอใครคอเหี่ยวนะใครอะไรเงี้ยก็กดได้เลยนะคะ
อืม อืมเนาะ
เป็นแบรนด์ที่จริงใจมากค่ะก็บอก
เดี๋ยวน่ารักขอบคุณค่ะ
แม่อยู่มากี่ปีแล้วมาแบรนด์อ่ะ
แบรนด์ Pure Plus Collagen อาร์ สิบห้า ปีพี่บูมปีนี้เข้าปีที่สิบหก
โอ้โห
แต่สำหรับ Swiss Lab คือสามปีเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่แบบคิดถึงค่ะไลฟ์นานไม่ค่อยได้กอด
ดีดีเนาะ ก็เอาเอามาด้วยเพราะว่าทางบ้านก็อยากเห็นเนาะว่าแบบเออคุณแม่ยุ่งมากเนาะเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่อันนี้อันนี้ไม่มีเส้นคอให้มาร์กเลย <laughs> เอ้ยแรกไม่เห็นคอทีนี่แรกสวัสดีลูกพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
เอ
ลูกเอ
สวัสดีค่ะ
อนั่นแหละนะคะหนึ่งร้อยกล่องสุดท้าย
อ
หนึ่งร้อยกล่องสุดท้ายจ้า
นะคะคุณป้าแวะมาวันนี้นะคะคนที่ยังอายุน้อยอยู่ไม่ต้องทำสองครั้งต่อสัปดาห์
จ้ะ
เออ
หรอกอืม
อาสวยไหมอา
มาแล้ว
แบบ
ตุยสวยไหมป๊าป๊า
ให้ให้ให้สวยไหมป๊าป๊า
สวยมากครับพี่
ให้สวยนะเออ
โอ้นี่เหมือนคนอายุแบบสามสิบต้นๆเองครับทุกคน
เหมือนไหม เฮ้ยพูดเรื่องจริงมาเนี่ยเอ้ยย่าเลยเราเชื่อเลยเราเชื่อนั้นแต่อย่าเพราะว่าถ้ามันว่าสวยเราก็เชื่อเลยนะ
น่า
ย
เออถ้าว่า
เออ
าย
ว่าอยู่มัวไม่เชื่อเลยเออเออสวยสวยสวยจริงพูดจริงพูดจริงนะทุกคน
ไม่เชื่อเลย กดให้จาย่าหน่อยกะ
กดหน่อยโอ้โหโอ้โห
น่ารักจังเลยลูก
นี่
ยุ
ไหนคะไหนคะบอกว่า แบบอยากจะมาสคอนะคะแต่ว่าคอนั่นแหละไม่เห็นเลยนั้นก็เลยไม่รู้อีแปะพื้นเนี่ย
เอาค่ะป๊าป๊า อ่าสามสิบชุดสุดท้ายให้อาหน่อ
สามสิบสุดท้ายค่ะทุ
เย้
ย
กคนนะคะแปะไปแล้วเนี่ยได้วันแรกลองใช้เลยค่ะพอสิบห้านาทีเอาออกที่พี่บูม
เออ
แล้วเราจะสัมผัสได้ทันทีถึงอะไรคือความนุ่มที่ได้ทันทีความอิ่มเต็มเอ่ออิ่มน้ำ
หนูไม่เคยขายตัวนี้ในไลฟ์เลยนี่เป็นเจ้าแรก
กับฟู อืม
ที่มาไลฟ์หนู แล้วหนูแบบงงว่านาอาเป็นอะไรเป็นไม่สบาย
อืม อยู่ว่าแปะก็เอียนี่
เออมึงคิดเหมือน
เป็นฝีขึ้นไหมพี่
มึงคิดเหมือนกูแต่กูก็ไม่กล้า
เออ
เกรงใจเขานะเขาเขาสูงอายุแล้วสาวว่าเขาคอเคล็ดเลย
ก็ไม่กล้าถาม
เอ
เลย
เออ
อ
นะ
เออ
เออมาคอเนี่ยแม่ดูสิหลังจากหนูใช้
เป็นไงคะลูกลูกรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่าตรงคอมัน
เอ
มันลื่น
ลื่นๆผิวลื่นๆอ่
มันลื่น
อ
มันนุ่มมันดูอิ่มน้ำนะคะพอคุณแปะสิบห้านาทีหรือว่าถ้าชอบก็แปะเกินนั้นก็ได้ค่ะลอกออก
ค่ะ
จ้ะ
มาเสร็จปุ๊บนะเนี่ยอาจจะให้ดูเออ
นวดต่อโอ้ยเออเหมือนหนูเลยอ่ะ
เออนวดแล้วก็ทาไปได้ถึงแบบร่องอกไปถึงหน้าอกอะไรอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน
จ้ะ
แล้วเนี่ยดูเส้นคอของอาและพี่เจนนี่ดูสีคอของคุณอาดูเส้นค่ะเฮ้ยดูหูคะ
จ๋า ไกลไปค่ะ
ดูไกลๆก็เห็นแล้วค่ะลูกเออ
ไม่สวยค่ะ
มันจะแบบว่าเข้าสิงฉันแล้วค่ะลูกค่ะ
ดูไม่แก่อะคือเป็นคอที่แบบโกงอายุอยู่นะมันจะแบบดูดิ
ดูค่ะทุกคน อืมแต่ตอนแรกนั้นอยู่แบบไปไปกับเพื่อนนักเรียนใช่ไหมอาบอกว่าเฮ้ยมึงมึงคอมึงเหมือนไก่งวงเลยว่ะมันว่าตุยตุยมึงไปส่องกระจกคอมึงเหมือนงอนไก่
เออ
นะ
อีฉันไปส่องกระจกดูค่ะทุกคนเหมือนจริงเลยตอนนั้นเพราะว่ามันดึงยืดได้เยอะแถมมันเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะเป็นเส้นลึกเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็แลดูจางลงค่ะทุกคนนะคะลองค่ะในสี่สี่ครั้งนี้อ่ะหวังผลเรียบร้อยแล้ว
กัน เออ
สี่ครั้งนี้หวังผลว่าคุณได้ผลนะคะในสี่ครั้ง
ขอบคุณค่ะ
เย
นี้นะคะขอบ
ขอบคุณอาที่เอาสินค้าดีๆมาให
ยินดีค่ะขอบคุณ
้
ขอบคุณนะคะแม่
น้องด้วยนะที่แบบว่าอดทนเหน็ดเหนื่อยมากเอาว่ามันฝืนกำลังร่างกายมากเลยอะแต่ว่าเนี่ยดูแลไอแล้วนี่แต่แต่ว่าก็อยากจะช่วยเหลือการค้าขายของคนเนาะ
อุ้ยแปดเดี๋ยวเขาก็ปล่อยไหลๆใช่ไหม ใช่ค่ะมัน
ได้ค่ะ
อารู้อารู้
สนุกดีสนุก
จ๋า
คือมันพ้นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรไปมากแล้วอะมันเป็นเรื่องของการสร้างโอกาสมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะจ๋าขอบคุณที่อาเข้าใจพวกเรานะคะเพราะเราก็เต็มที่ไงเต็มที่กันหมดเลย
อืมขอบคุณมากด้วย ขอบคุณ ก็ฉันมาแต่วัน เออเออนะก็รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ได้เห็นพลังแฟนๆน้องเจนนี่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ ได้จ้าอุ้ย
อืมขอบคุณค่ะของคุณอาสองสินค้านะคะมูลค่าค่าเสียหายหนึ่งแสนบาทขอบคุณค่ะ
ฝากพีพีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดิฉันอำลาก่อนนะคะทุกคนลุกได้เลยใช่ไหมนี่
ลุกได้เลยค่ะโอนเงินที่ประตูขวาจ่ายไว้ได้เรียบร้อยนะคะก่อนออกจากบ้านค่ะ
ดูนะคะ
นะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาไป
อีกแล้วพี่อีกแล้วพี่ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมล่ะ
คนคนเฒ่าแล้วก็ลุกบนเบาะหลายนะ นี่น่าน่าเห็นดูนี่
อาดูเด็ก
เอาเลยค่ะ
ขอโทษนะลูกขอโทษ
เนาะ
เดินข้ามไป
นะลูก
แบบ
เด็ก
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือ ดาราก็คือดาราเนาะยิ่งแบบยิ่งแบบ
เรียบร้อยครับ
ยิ่งเราอยู่แล้วเขายิ่งดูแลตัวเอง เขาไม่ปล่อยตัวเองเลยอะ
สินค้าต่อไปสามตะกร้านะคะ
มาจ้ะ ยังไงจ๊ะสินค้าทางบ้านหรือเปล่าจ๊ะ
ทางบ้านค่ะพี่บ
ทางบ้านไหนเออเอามาดูส
ู ทางบ้านินี้เลยค่ะ
อ่ะมา
มันคืออะไรว้ายมึงอ่ะจบเนี่ย
อุ้ย
มีมัสคอตด้วยค่ะ
นี่ไงมาสคอตมาแล้ว
อ่า อ่าอ่าเคลียร์ที่ด้านหลังเก็บเบาะเลย
เคลียร์เคลียร์ที่เคลียร์ที่เคลียร์ที่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บเบาะ
อ๋อนั่นคนอยู่ข้างในเหรอ
ใช
ใช่่
เคลียร์ที่หน่อยเดี๋ยวค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงค่ะ
นางหญิงเดินมาเคลียร์ที่บูมเออไม่ใช่บูมผู้ผิดป้าน้อยเคลียร์ที่อ่ะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะแม่
มามามานี่นี่ด้วยนี่เก็บให้หมด
ได้ค่ะแม
มีกระดาษนั้นเอามานี่จ้า
่ ได้ค่ะแม่
ป้าก็ไม่รู้เลยพี่เป็นตุ๊กตา
พัดลมเหรอแบรนด์อะไรนะ
คูกีด็อกค่ะแม่
มาแล้วเหรอคุณโจ โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
กูจูร็อกเหรอ อ่ะขอตะกร้าเลย
ได้ค่ะแม่
มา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 
ทั้งหมดสามตะกร้านะคะ
เอ็นดูอ่ะ
เป็นดู
เดินได้ไหมคะ
เตียงให้ดูหน่อยหันกล้องให้ดูหน่อย
ระวังชนข้างนู้นค่ะ มาหน้าหน่อยค่ะ
ทางมาหน้าหน่อยค่ะ มาหน้าหน่อยโอเค
มาหน้าหน่อยค่ะ
ซูมซูมมาซูมมาข้างหน้าหน่อย
ขยับมาหน้านิดนึงค่ะ เดินมาหน้านิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยเดิน
เก้าเก้าค่ะเก้าเก้าข้างนี้เก้าข้างนี้
ชวนเราหาลูก
ก้าวมาหน้าค่ะก้าวมาเลยค่ะ
ดูกระดึบมาดิ
มึงช่วยด้วย
ตัวใหญ่มากทุกคน
กระเดิบหน้า เดินหน้านิดนึงค่ะ
ว้าใจ
โอ้ยน้องน่าเอ็นด
เดินหน้ามานิดูนึงค่ะ แล้วก็ค่อยค่อยเอียง
เจออะไร
โอ้
ข้าง
อ่ะลูก
โห
ดูพี่เขาที่คนคนนะคะที่อยู่ข้างใน เก้าเลยค่ะเก้าเลยค่ะ
ทุกคนดันหัวใจให้น้องหน่อยเร็ว
เหมือนจาย่าเลยลูก
เอ็นดูน้อง
อ้วนๆ เหมือนจาย่าเลย
จาย่าเห็นแล้วดูจาย่ามอง
ไดโนเสาร์บอกว่า
อุ้ยโอเคค่ะ
เราถอยไปหลังได้ไหม
มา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 อ่ะถอยหลังกล้องไปอีกค่ะพี่บูม
ไปอีกได้อีกไหมครับ
อีกอีก
ไปหลังเออเนี่ยไปหลังอย่างเดียวได้ไหมจ๊ะแค่ถอยหลัง ไปอีกนิดนึงจ้ะถอยหลัง ไปอีกนิดนึงจ้ะ
โอเค โอเคมา
นะคะ
ให้เขาเข้ามาทางนี้อีก เข้าข้างในอีกนิดนึงค่ะ ขวานิดนึงค่ะ ขวา
เดี๋ยวจะย่ามองเลยเหรอ
เตงมัดคอร์ดน่ารักไปขวาให้พี่หน่อย